นกแก้วจะหมดตัวอยู่แล้วนะคะ ไอ้น้องนิชากินอะไร กินอะไรคะ สายไหม
แต่หิวข้าวแล้วอะ
ค่ะถือก่อนถือก่อนกินไปก่อน เดี๋ยวเรารอดูบนเวทีนะคะ วันนี้เวทีวันนี้ก็จะมี นักร้องมานะคะวันนี้จะเป็นพี่ฮายอภพรนะคะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลามาเนาะเรากำลังยืนรออยู่นะคะ
ณิชาเนญ่า Family ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิชากับพี่เนย่ามาทำอะไรคะ
มางานวัดที่แฟชั่นไอแลนด์
มางานวัดที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ เด็กๆเข้าไปในงานกันดีกว่าไหม ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปดูในงานที่เขามีอะไรบ้าง เดินไปดูซิข้างในเขามีอะไรบ้างโอ้โห ไหนเอ่ยชิงช้าสวรรค์ ค่ะอันนี้ในงานนะคะบรรยากาศคนเยอะมากนะคะ เด็กๆก็มาดูนี่ เขาก็จะมีของโบราณมาขายนะคะทั้งไม่โบราณก็มีนะคะ โอ้ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำตาลสดมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน แฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะคะ นี่มีชิงช้าสวรรค์ด้วย นี่มนต์รักงานวัดนะคะ โอ้ย เขาก็มีร้านค้ามาจัดงานกันนะคะ โอ้บรรยากาศในงาน นี่เวทีนี้เดี๋ยว4 โมงเย็นนะคะจะมีคุณฮายอภพรมา ไหนคะเด็กๆเนี่ยเหรอชิงช้าสวรรค์
ใช่อยากขึ้นนะแต่เขาต้องมีกระชับปอง
อ๋อเขายังไม่เปิดหรือเปล่าเขาปิดอยู่ลูกเขาเขียนว่า นี่ไงเขาจะเขียนว่าปิดจำหน่ายคูปอง
เมื่อกี้ทำไมหนูเห็นเขาเล่นคนอื่นเขาเล่นนะ
ตอนนี้เขาปิดอยู่เดี๋ยวเขาก็เปิดอีกรอบนึงค่ะ อันนี้เขารอดู นี่นะคะเวทีเด็กๆเห็นเวทีไหม เดี๋ยวจะมีนักร้องมา
มีดารา
ดารามานะคะ วันนี้เป็นคิวของพี่ฮายอภพรนะคะ โอ้ยทุกคนก็ตื่นเต้นรอกันใหญ่เลย
ลอยมาแม่
อันนี้บรรยากาศนะคะ โอ้ เราไปเดินดูร้านอาหารกันไหมว่ามีอะไรบ้าง ไประหว่างรอนักร้องมานะคะ ไปออกไปทางนี้ไปทางนี้ดีกว่า
อยู่ตรงชิงช้าเนี่ย
เดี๋ยวค่อยมาเล่นชิงช้าเรารอเขาเปิดก่อน โอ้ยบรรยากาศนะคะนี่ ของกินเยอะแยะ ไปดูซิมีอะไรบ้างใครอยากซื้ออะไรบอกแม่ได้เลย นี่นะคะ
ช้าสวัสดิ์แล้วรออยู่ตรง
จะมีน้ำนะคะอันนี้น้ำผึ้งป่าพรีเมียม นะคะ ให้ดู นี่บรรยากาศอุ้ยมีสายไหมด้วยเด็กๆ อยากกินไหมอยากกินสายไหมไหมสายไหมก็มีนะ นี่มีสายไหมด้วย อุ้ยเด็กๆนี่เอาไหมลูกอมน่ารักนะ เอาเปล่า เอาอะไรหนูอยากเอาอะไร อ่ะงั้นหนูอยากเอาสายไหมเดี๋ยวพี่ซื้อสายไหมให้น้องก่อน อ่ะเลือกมาหนึ่งกล่องอันนี้มีวิธีการทำด้วยนะคะแต่ว่าพี่ก็ทำเสร็จแล้ว เอาสายไหมกล่องหนึ่งค่ะเท่าไหร่คะ อ่ะ35 บาท
สีอะไรครับมาเรื่องนี้เลย
นี่อยู่นี่ลูก ไปกินด้วยกันเอาไปกินด้วยกันเลือกเลยเอาสีไหนเลือกเลย น้องนิชาก็ได้สายไหมแล้วนะคะนี่ขนมสายไหม ไป ตังทอน5 บาท พี่เนย่าเอาอะไร อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เขาเรียกอะไรนะลูกอมเหรอลูกอมโบราณเหรอ อุ้ยน่ารักอ่ะ
มีหนอนด้วย
มีหนอนด้วยจะกินแล้วแต่หนูเลยหนูจะเอาอะไรก็ไป ตอนนี้นิชากำลังขมุกขม้นอยู่กับ สายไหมนะคะ เอาสีนี้เหรอ นี่อันนี้ก็มีนะลูกข้างบนนี่ก็มีเห็นไหมลองดูดีๆสิ ค่ะ ไหน เอาตังเอานกพี่ดีเอานกไหนนะ นิชายืนใกล้ๆเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ก่อนนิชายืนถือดีๆ แหน่พี่เดีย พี่เดียได้นกนะคะ ไปเดินดูต่อ อร่อยไหมให้พี่เดียกินด้วย อร่อยเปล่า ระวังชนคนนะลูกเดี๋ยวไปสายไหมไปเลอะเสื้อเขา เดี๋ยวเราก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ ลองดูซิมีอะไรซื้อได้อีกอุ้ยของเยอะแยะมาก นี่สายไหมก็น่ากินนะ เด็กๆเห็นไหมสายไหมก็น่ากินนะ มันจะเป็นของโบราณทั้งนั้นเลยนะลูก อันนี้ละช่อง เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อก็ได้ตรงนี้มีเยอะอยู่ใกล้เราใกล้เวทีนะคะเดี๋ยวเราจะพาดูไฮอภพรนะคะ อุ้ยนี่วิธีทำ อุ้ยหนูนิชาดูวิธีทำเห็นไหม นี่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  เด็กๆเคยเห็นเปล่า นี่สมัยแม่ไปดูลิเกกับยายทวดนะยายทวดพาทำเนี่ยพาดูเนี่ยเห็นไหม นี่นี่นี่ให้ดูนะ เห็นไหม เคยเห็นไหม อร่อยมากเดี๋ยวค่ะกลับเดี๋ยวเราซื้อไป เขาเรียกขนมอะไรนะคะแบบนี้ เขาเกียบหม้อลูก มันจะปิ้งๆแล้วมันจะฟูๆเห็นไหม
เรียกว่าข้าวเกรียบยักษ์
นี่นะคะ ตอนนี้ไม่มีใครสนใจแม่เลยกินอย่างเดียวเลย โอ้ยขอโทษค่ะจ้าขอโทษค่ะ พี่เนย่ากินนกแก้วมาคอไหนขอดูสิ
เห็นนะไม่ชอบ
ว้าว นี่เห็นไหมเด็กๆก็จะเป็นแบบนี้ เขาเก็บเป็นแผ่นน่ะพอโดนความร้อนก็จะขยายใหญ่ขึ้นเห็นไหมคะ เดี๋ยวเดินดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาเวทีใหม่
เลยนะคะเนี่ยแบบนี้
เดี๋ยวตอนกลับซื้อไปฝากพ่อ มีร้านไหนบ้างไปดูสิ อันนี้ก็จะมีพระนะคะเด็กๆยกมือส่งไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน โน่นพระอยู่ไหน นิชาเห็นไหม มนต์รักสายมูนะคะเป็นสิริมงคล
เกียดถือไปแตกหมด
ส่วนด้านนี้เป็นอะไร
มาดูดินะ
ไปดูได้ค่ะเขาบอกว่าห้ามจับ
เฮ้ยอยากกิน ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ห้ามจับนะลูก
เงาอะไรอ่ะ หมอลำ
เขาให้รู้ว่า ประเพณีของไทยเนี่ยตั้งแต่โบราณโบราณมาเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะนี่ก็จะเป็นโรงหนัง
เงาอะไรคะ
อันนี้จะเป็นโรงหนังค่ะมีคนนั่งดู
ตอนนั้นคืออะไร
หนังตะลุง สมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้
ใครจับอ่ะลูก
<laughs>
มีบ้านผีสิงด้วย
สมัยก่อนก็จะมีบ้านผีสิงแล้วก็มีร้านขนม เนี่ยเวลาเขามีงานสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้ลูก
แล้ววันนี้คนเล่นเขามีกันไง
ใช่อันนี้เล่นม้าหมุนค่ะ ก็จะมีชิงช้าสวรรค์ เนี่ยสมัยก่อนที่แม่มาเล่น งานวัดนะเขาก็จะมีกิจกรรมแบบนี้เลยเนี่ยเยอะแยะไปหมด
อันนี้จะเป็น
อย่างนี้เขาเรียกว่าสาวน้อยตกน้ำในย่าเนี่ย ใครปลาโดนสาวก็ตกน้ำเลย
ให้เขาเล่นอะไร
ค่ะ
อยู่ข้างล่างหลังเวทีอ่ะ
นี่นะคะ
ตรงที่เขาวาดรูปตรงที่เขารีรูปปั้นเนี่ยโยมันดูนี่อยู่
อันนี้เพ้นหัวโขน เพ้นโขน นี่นะคะ กิจกรรมเพ้นโขนก็มีนะคะ
ซื้อไปกินที่ร้านเนาะ
ในงาน เดี๋ยวเราจะพากันไปเดินเล่นต่อนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรลูก ขนม อาหารนะคะ ที่เขามาจัดในงาน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบ ร้านเกือบ200กว่าร้านมั้งถ้าสังเกตดูนะคะ เท่าที่สังเกตดูมันจะมีกับทางชั้นหนึ่งอะค่ะของ
มากกว่า 100
แฟชั่นไอแลนด์ใช่มากกว่า170 ล้านของแฟชั่นไอแลนด์นะคะ อยู่ชั้นหนึ่งนะ ใครสนใจก็มาได้ที่รามอินทรานะคะ นี่ ตอนนี้เนย่าชอบกินมาก เด็กๆมาฝากช่องกันก่อนนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องณิชา
โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไม่สนใจแม่เลย บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย